ตกหมึกกลางทะเลครั้งแรกของเราค่ะ
โอ้ใหญ่มาก
หมึกซาชิมิบนเรือสดๆนะคะ เอากัดเลยค่ะ
กันเลยครับ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ นาทีนี้แบบ ซีฟู้ดอย่างดี กินปลาหมึกซาชิมิ กับวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ อย่างสวย ทุกคนคะ วันนี้เรามีเรื่องตื่นเต้น เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราสองคนที่เราจะไป
ตกหมึกแล้วก็กินซาชิมิปลาหมึกสดๆกลางทะเลกันนะคะ ซึ่งเราจะเหมาเรือกันไปแบบส่วนตัวนะคะ ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะทุกคนเริ่มต้นแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าตอนนี้นะเราอยู่ที่ที่พักของเราที่เนี่ยชื่ออันดารารีสอร์ทแอนด์วิลล่าภูเก็ตนะคะ บ่ายๆเนี้ยเราจะออกเรือกันไปนะคะ
ก็จะไปตกหมึกโดยใช้เรือหางยาวของชาวบ้านนะคะ แล้วเขาก็จะเตรียมเซตอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อย มาดูกันว่าวันนี้เราจะสามารถตกหมึกได้หรือไม่ และจะได้กินซาชิมิหรือว่าจะแป๊กนะคะทุกคน
ไปค่ะ ตามไปดูกันตกหมึกกลางทะเลครั้งแรกของเราค่ะ
แค่เดินไปที่เรือก็จะเมาแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะทุกคนก็คือเราออกมาจากฝั่งไม่ไกลมาก เขาบอกว่าตรงนี้น่าจะมีหมึกนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าคนอย่างเรานะ
คนของเรา
จะทำบาปขึ้นไหม
ปล่อยให้จมลงไปเลย
วิธีการนะก็ต้องมีการล่อเหมือนลงไปพอเสร็จพอสายเบ็ดตึงก็ กระตุกตึกเหมือนกุ้งกระเด้งอย่างนี้กุ้งเป็นๆแล้วมันมองเห็นเหรอวะอยู่ใต้น้ำ
ได้กี่ตัวแล้วพี่นิว
อย่ากวนสมาธิเดี๋ยวปลาหมึกฉันตกใจ มันไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะได้กิน
A few moments later.
โอ้ยได้จริงๆด้วยอ่ะ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้ย
โอ้
เย้วันนี้เราได้กินหมึกแล
โอ้ในที่สุดนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้มาหนึ่งตัว
้ว เอ้ยเห็นไหมนู่นมันจะพ่นใส่นะ
พี่เขาคือตกได้พี่จะกิน
ดีใจเสมือนตกได้เองค่ะ
เออ
เฮ้ยเธอจริงนะ
กำลังโอ้ย
อันนี้ได้เร็วนะครับ
ไหน
ปกติเป็นวันครับ
อ๋อ
เร็วมา
โชคดี
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
จะหลับจะหลับ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ ถอนไปไหนหมดอ่ะ
One, two, three, funk it.
ได้อีกแล้วเหรอ
จริงปะเนี่ย
อุ้ยเก่งอ่ะอุ้ยอันนี้
เนี่ยอันนี้ได้แล้ว
โอ๊ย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 
พ่นน้ำด้วย
ทำไมมันเก่งแบบนี้
เราได้3ตัวแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า
แต่ว่าไม่ใช่เราตก
ยากไหมพี่นุ่น
ก็ยากนะ
เมื่อกี้เกือบได้แล้วใช่ไหม
แต่ว่าคือเราอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าน้องเขาได้อะเราไม่ได้
โอ้ ใหญ่มาก
โอ้
โอ้ ใหญ่มาก เย
สุดคน
้
โอ้นี่นะคะเจ๊เขาตกมาเองกับมือเลยใช่ไหมเจ๊ โอ
นี่
้ หมึกซาชิมิบนเรือสดๆนะคะโหโดยฝีมือของ
พี่เขาค่ะ
กัปตันเรือเรานะคะ
อันนี้เขาแบบตกจากน้ำตรงนู้นด้วยน้ำตื้นด้วย
โอ้
อ๋อ นึกว่าหมึกมาอีกแล้ว
เมนูวันนี้คืออะไรคะเชฟ
ปลาหมึกซาชิมิ สดๆบนเรือ
เอากัดเลยค่ะ
กัดเลยครับกัดเลย
<laughs> อันนี้หมึกอะไรอะพี่
หมึกหอมครับ
หมึกหอมลองดมดิพี่หอมจริงป่ะ
<laughs>
<laughs>
พี่กัดเลยไหมกัดหนวดเลย
ตื่นเต้นไหมคนที่อยากจะมาตกหมึกมากๆ
ตื่นเต้นค่ะ เราตกไม่ได้เลยว่ะ มันขึ้นอยู่กับฝีมือหรือดวงอะเอาจริงๆแล้ว
ฝีมือ
ฝีมือด้วยเหรอ ถึงเวลาเชฟลงมือนะคะ นี่คือเชฟกระทะหลุดค่ะ
แข็ง
หมึกสดๆจากทะเลนะคะสดกว่านี้
สดกว่านี้ก็กินในน้ำแล้ว
นี่นะคะ
เป็นไงบ้าง
หนุบหนุบกรุบกรุบเลย
ขอจิ้มซีฟู้ดด้วยนะเขามีซีฟู้ดให้ด้วย
เอาละเอาที่จริงน่าจะน้ำแข็งอะไรเนี่ยวะ
ไหนซีฟู้ดมันเบอร์นั้นเลยเหรอ
นาทีนี้แบบ ซีฟู้ดอย่างดี ปลาหมึกกรอบสด ดีจริง
คุ้มแล้ววันนี้บอกเลยว่าวันนี้ได้4ตัวก็คุ้มแล้วปกติซื้อกินที่กรุงเทพเนี่ยก็ตัวละ200แล้วนะ เราเหมาเรือออกมาทั้งได้ตกหมึกทั้งได้ดำน้ำเริ่มต้น 1,500 บาทเท่านั้น
ปีกอ่ะ
ใช่ ใสๆค่ะใสๆ
ผมมีหนวดนะครับผมก็ต้องเริ่มจากหนวดก่อนนะครับ
ดีจริง ซีฟู้ดคือเด็ดมาก เนาะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก สดแหละ
สดแหละก็ตกกันมาอย่างเงี้ย
ตกกับมือใช่ไหม
ตกกับมือมือคนอื่นค่ะไม่ใช่มือเรา
ลองส่งมาอีกนะครับ
ปวดฉี่แล้ว
ใส่ซาวด้วย หวานเจี๊ยบ
นี่นาโนลองครั้งแรกค่ะ
ดีไหม
มันกรึบกรึบ
พี่มีขายไหม
ณจุดเนี้ย
อยากซื้อกินเป็นโลเลย
คือแบบดีมากอ่ะเพราะว่าอันนี้เรากินกันอยู่ในทะเลนะคะเรียกว่าลอยชม sunset ด้วย อร่อยมาก และนี่ก็คือบรรยากาศเรือที่เราลอยนะคะอยู่แถวแบบบริเวณแหลมพรหมเทพเนาะ นี่ ด้านหลังเราก็กำลังจะ sunset แล้วนะ กินหมึกซาชิมิ กับวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ
อร่อยไหมคะ
ตัวที่สี่ อร่อยมาก
เลิศ
โอ้ตัวยาวมากโอ้โหจิ้มแบบสวยมาก
ยังโดนลิ้นอยู่เลยอ่ะ สดมาก อร่อยมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก แล้ววิวก็สวยมาก หันไปดูเลยคะ
หนูอยากเอาชิ้นเล็กๆมาก
Get to making with jive boy, they shine. When it hits you, yes, indeed. Yes, you shine. When it hits you, yes, indeed. Yes. When it hits you, yes, indeed. Yes, you shine. When it hits you, yes, indeed. Yes, indeed. Yes, you holler, yes.
1, 2, 3.